สวัสดีค่ะ วันนี้เรามายำนะคะ หมูยอมะม่วงนะคะ แบบแซ่บๆแบบเครื่องปรุงเราจะมีอยู่แค่นี้นะคะนี่ หมูยออยู่นี่นะคะ หมูยอมะม่วงนะคะพริกตำนะคะ พริกตำมะนาวนะคะ แล้วก็เนี่ยพริกป่นนะคะพริกป่นนะคะ น้ำปลานะคะ เครื่องปรุงรสนี่เราใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มีน้ำตาลทรายนะคะ และเครื่องปรุงรสลงไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะทำการทำเลยนะจ๊ะ ค่ะทำเลยจ้ะ เราก็เติมพริกไปก่อนนะคะพริกนี่นะคะ พริกนะคะทำแบบนี้เลยจ้ะ ค่ะเติมน้ำปลา นี่นะคะ แบบง่ายๆนะคะ ถ้าไม่เผ็ดเราก็เติมอย่างนู้นนี้ไปอีกนะคะ คนให้เข้ากันเลยจ้า ของเรานะคะ เติมน้ำมะนาวลงไป หมด ไว้ค่อยชิมนะคะ เพราะเราไม่มีเครื่องเราไม่มีวัตถุดิบเยอะนะคะวัตถุดิบเรามีแค่นี้ค่ะ ที่บ้านมีแค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ ให้ตับทำแบบง่ายๆบ้านๆนะคะกินได้ นะคะ กินได้ง่ายๆเลยจ้า นี่ค่ะเราใส่มะม่วงไปนะคะ ไม่เผ็ดเดี๋ยวเราปรุงด้วยพริกป่นนะคะ เพราะเราเน้นพริกป่นด้วยนะ มะม่วงนะคะ นี่นะคะเราก็เติมไป ว่าอร่อยแค่ไหนหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะใส่ปลายเผ็ดๆหน่อย รสแซ่บ แซ่บจริงๆนะคะถึงจะอร่อย แล้วก็ลองชิมดูนะคะว่าเขาอร่อยไหมอร่อยนะคะเดี๋ยวลองชิมจากเนื้อนี่นะคะ ที่มะม่วงมันเป็นน้อยนะคะแล้วก็เติมน้ำตาลทราย ไปนิดเดียว ยำแบบอร่อยนะคะ ยำมะม่วงไปด้วย หมูยอนะคะ ได้อร่อยแล้ว ชิมมะม่วง อร่อย พอแล้วเดี๋ยวเผ็ด เลื่อนมาได้ ใส่นะคะผักชีมีผักอะไรก็ใส่ลงไป จะทำให้เราอร่อยรสชาติดีมาก ไม่มีผักจิ้มนะคะ ค่ะ แค่นี้แหละค่ะของเราง่ายๆไม่ต้องเติมอะไรมาก แค่แบบ ทำยำ หมูยอมะม่วงบ้านๆของเราก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะมาใส่จาน ตักเสิร์ฟตักเสิร์ฟ นี่แค่นี้นะคะทำแบบเร็ว ใส่ลงผักชีลงไปนิดนะคะจะอร่อย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเสร็จแล้วจ้ะ ยำ หมูยอมะม่วงของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ราคาน่ากินไหมคะ ค่ะทำแบบง่ายๆนะคะแบบสั้นๆ ระยะเวลาไม่ยาวนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีความสุขนะคะเดินทางไปไหนขอให้มีสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะสาธุค่ะ